โอเคนะครับสิ่งนี้นั่นด้วยนะครับผม Lucky Game Channel นะครับ เนี่ยมาสอนวิธีการ ดาวน์โหลดเกมเสียตังค์ฟรีนะครับ นะครับเนี่ยผมใช้โปรแกรมนี้นะ ในการดาวน์โหลดเกมเสียตังค์นะครับ ก็นะครับไปดูกันเลยนะครับ เราจะให้ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะครับ อืม เดิมเนาะ รอมันนะครับมันช้า เน็ตช้าเน็ตช้า Google นะครับ Google ก็ไปที่ช่องค้นหาครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ M O B O นะครับ นี่นะ พิมพ์ตามผมเลยแล้วมันจะมีให้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ไปกดผิดไปกดผิด นะครับ ก็เนี่ยเว็บนี้นะ นี่ผมจะให้ลิงก์ นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะหรือกดตรงนี้ก็ได้นะ กด Google Chrome แล้วเพียงครั้งเดียว เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้กดตกลงครับ กดสร้างไฟล์ใหม่นะที่ผมก็โหลดมาแล้ว แต่มันนันนี้มัน ให้ผู้ชมดูแล้วก็ต้องโหลดมาสดๆเลย สดๆร้อนสดๆร้อนเลย ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ครับ เข้าที่ไฟล์ ส่วนตัวของเรานะครับ ไฟล์ทั้งหมด กดที่ดาวน์โหลดนะครับ กดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับกดตัวตั้งแพ็กเกจแล้วก็เพียงครั้งเดียวนะครับ เป็นแอปพลิเคชัน นะครับผมก็ได้โหลดใส่ลงเครื่องแล้ว แต่เพื่อให้มันเป็นการ โหลดแบบสดๆไปเลย นะครับ อืม นะครับก็รอไปนะ เกมที่พวกเกมเสียตังค์พวก นี่มันจะมาอยู่ในโปรแกรมนี้นะ ชื่อโปรแกรมว่าโมโมกินนี่นะไม่ใช่ไม่ใช่กินนะ นะกดเปิดไปเลยนะ พวก จี ที เอ ก็มีนะ นี่มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ก็ รอไปนะครับ ชิปนะครับ ผมจะเลือกหมวดหมู่เลยนะครับแอปเปิลนะครับ ผมจะเอาเกมอะไรสมมุติเอา เอาอะไรดี เอาเกม เอาเกม เรลาลีแล้วกัน เขียนไงวะ เอา Temple Run แล้วกัน ก็เขียนเทเลดีไม่ออก ก็อย่างนี้อืม เดี๋ยวต้องยกตัวอย่างเกมเสียตังค์เดี๋ยว นี่พวก Five Freddy นะ พวกเกมที่มันอันนี้ เกมที่มันพวกเสียตังค์ก็สามารถโหลดได้นะครับ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ ใช้โปรแกรมนี้แหละในการโหลดนะครับ ผมจะสอนวิธีการโหลด ตัวหนึ่ง เกมอะไรดี นี่นี่ นี่ Terraria นะครับ แอปใน Terraria นะครับใน ในนู่นจะเป็นในใน Play Store จะเป็นเกมเสียตังค์นะครับ วันนี้นะครับ อันนี้นะครับอ้าวไม่ใช่ เฮ้ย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  เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Terraria แบบอื่นดีแบบอื่นดี ใช่เดียวกันหรือเปล่า น่าใช่ครับกดอันนี้มา อาจจะดาวน์โหลดช้านะครับสำหรับ อันนี้นะครับ นั่งดูกันยาวๆเลยนะครับ ชั่วคราวกันนะ ไม่เอาเกมนี้ไม่เอาเกมนี้ ปกติอันนี้ก็เป็นเกมเป็นแอปเสียตังค์กันนะ นะครับกดเงียบ Terraria ครับ ทุกอย่างเป็น Terraria ครับ เฮ้ยที่มันฮอตอะไรพวกนี้มันเป็นเกมเสียตังค์เลยนะ ปกติคือเนี่ย นี้ก็มี เอฟ สี่สามเก้าเก้า นะครับในการโหลดเกมนะ พิมพ์ไปนะสี่สามเก้าเก้านะไอ้พวกเมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เพราะมันไม่มีในโลกนะนี่นะ เอฟ สี่สามเก้าเก้า นะ ใช้ในการโหลดเกมก็ดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว Minecraft ก็โหลดได้นะครับ นี่นะ กดอันนี้นะครับ อ้าวอะไรเนี่ย นี่คืออะไรไอ้ไม่เข้าใจ What อ๋อด้วย อ๋อเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันนั้นนี่หว่า นะครับก็ สามารถไปโหลดได้นะครับ นี่เราดาวน์โหลดให้ดูสดๆเลยนะครับ ผมต้องลบนิ้วไปก่อน ลบตัวเกมออกไป ลบตัวเกมออกไปก่อน ตกลงนะครับ รอนไปนะครับ ตกลงนะครับดูกันยาวๆนะครับ อืมเป็นแบบนี้นะครับ กด เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลบนะครับ กดมาครับเหมือนเดิม นี่นะกดฟรีนะครับ แล้วมันกรุณารอนะมันขึ้นให้กรุณารอ ก็รอไปนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอลงก่อน ครับ ไปนะครับ ชิบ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  นะครับก็ โดนไปนะมันอาจจะดูโหลดช้าแล้วต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะครับก็ ทนทนไปนะครับ นะครับอาจจะยินเสียงดังไปหน่อยต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะครับ นะครับ รอไปนะ รอไปครับเก้าเก้าแล้ว ยังจะให้เริ่มแบบนี้ครับสำหรับเครื่องผมนะ กดยกเลิกนะครับ สำหรับผมนะแล้วก็ควรจะกดอะไร อีกครั้งเดียวนะครับ กด ติดตั้งนะครับ เนี่ยวิธีการดาวน์โหลดมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูนะเออเอาเจ็บซับ แต่ก็สามารถเล่นได้นะ เหนียวเหนียว ผมขอทดลองให้ดู เนี่ยมันก็จะมีมาให้นะ กดเข้าไปดูนะ มันจะโหลดนะครับนี่ครับ อ้าวบิวสองเฉย เป็นบิวสอง นะ มีอะไรนะ ก็ ตัวเก็บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เฮ้ย ที่มันศูนย์จุดเอ็ดจุดศูนย์ โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี Oh my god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  นะครับ แล้วมันก็โหลดได้นะครับ นี่โหลดกันแบบนี้นะครับ สำหรับโหลดสำหรับลิงก์จะเอาไว้ล่าง description ตรงนี้เลยนะ ข้างล่างเลยนะครับ โอเคนะถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกด love ถ้าชอบมากๆก็ subscribe และอย่าลืมแชร์เพื่อนดูคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ